คือผมไม่ชอบเข้ายิมไม่ชอบเข้าอะไรเพราะว่าเข้าไปก็เล่นแต่โทรศัพท์แล้วก็ไม่ทำอะไร
อ้าว เอาคอนเทน
แสดงว่าที่มี
เออไม่ชอบออกกำลังกายครับ
ต์เหรอถ่ายคอนเทนต์เหรอ อ่า
แสดงว่าที่มีกล้ามทุกวันนี้เพราะดินที่ปั้นใช่ไหม
เพราะปั้นหม้อ
ผมว่า80%
แต่สีหน้าเราดูไม่เหนื่อยดูไม่แบบว่ามันไม่ยากสีหน้า
จริงไหมเนี่ย
จริงก็ดูสีหน้าเราดูนิ่งเฉยมากรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายๆงานสบาย
ดูมีสมาธิ
มันต้องเป็นสมาธิมันต้องทำสมาธิอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดแบบว่าเราวอกแวกมัน
เออไม่ใช่มันต้องมี
แต่หลักก็มีคนเคยขอซื้อไหมพออ่า
มีแต่ว่าผมยังไม่พร้อมขายผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น
แค่เปิดขาย
เสนอราคามาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
15 บาทผมก็เลยไม่ขาย
ๆใคร ยกมือมาใคร15 บาท ตรงนี้ให้
คือเรื่องเซรามิกอะผมไม่อยากทำเป็นเชิงธุรกิจเลยผมอยากทำแค่อยากทำเพราะตอนนี้ก็เริ่มทำตาปั๊มที่มันเป็นเชิงลายเซ็นตัวเองอะไรเงี้ยเอาเชื่อไหมคือผมอะไม่ชอบทำงานบ้านมากๆเลยแต่สำหรับเซรามิกอะผมรู้สึกว่ามีเสี้ยวหนึ่งที่ผมชอบ
เป็นยังไงเป็น
ทำความสะอาดเครื่องปั้นแล้วก็ชอบเก็บ